ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอ่า
ดีจ้า
ค่ะมื้อนี้อยากจะมาฟังเสียงแม่อ้วนนะคะอยากมาฟังเสียงแม่อ้วนผู้ที่ทานสมุนไพรโสมหรือตังกุยจับ
ถามที่เราพอดีหน้านี่ อ่า จ้า จ้า
หรือว่าพอลีนาเคดีเนี่ยทานแล้วสุขภาพแข็งแรงจังไดและก่อนทานเนี่ยป่วยเป็นโรคหยัง
สุขภาพแข็งแรง ดีหลายจ้าจ้า
แม่อ้วนป่วยเป็นโรคหยังมาก่อน
ลูกเบาหวานนี่แหละจ้าประจำความดัน
เบาหวาน ความดัน
จ้าหอบหืดก็มี
หยังอีก หอบหืดก็มี
จ้า
ป่วยมาโดนยัง
โอ้ยจักปีล่ะเขาโรงพยาบาลเท่า สิบหมื่น
ถือละสิบมือ
ยี่สิบหมื่นจ้า
โอ้ค่ะ
โอ้ยว่าสิมีและล่ะ มันแต่บอนี้
เดี๋ยว สิบหมื่นแข็งแรง
บอดีหน้านี่จ้าบอดีหน้า
พอลีน่าช่วยชีวิตบอกแม่อ้วน
จ้า จ้า
เห็นว่าอีหยังนะ ไปโรงพยาบาลเขาจัดงานอยู่บ้านล่อเป็นอย่างนะ
จ้าโอ้ย
จัดเก็บบ้านรอ
เหียนเหียนเต็ม
เงียนเฮือน
เลย
ว่าจะซบลงมา
อยากเนาะเดี๋ยวทุบลงมา
ค่ะ
พ่อทุบอันโรงพยาบาลมาส่งงานลงจะมาว้ายคือยังอยู่ตัวนี้ว้า
เออ
โอ้ย
เอื่อยน้องนั่น
สุดยอด
เขาเตรียมจัดงานศพล่อแม่อ้วนนะนะ
สุดยอดพอลีนา
ลงจากรถโรงพยาบาลเออสุดยอดเลยจ้าจ้า
สุดยอดนะแม่เนาะแอบให้กิน
เรียกไปกินจ้าดีหลายกินข้าวแซ่บนอนรับดี
สาธุสาธุจ้า
แข็งแรงสุขภาพดีจ้า
จ้าแม่อ้วนกินมาโดนยัง
อุ้ยจะปีละ
หลายขวดเลยนะแม่นับไม่ถ้วนเลยนะ
หลายแล้ว นับอะไรเลย
พ่อนะ
แข็งแรงได้เพราะอะไรแม่
เพราะยาพอดีหน้า
อันนั่นเนี่ย
อืม
บำรุงสายตา
อันนั่น
อ่า
สุดยอด
สุดยอดเนี่ย